คลิปนี้นะคะจะทำให้คุณเข้าใจถึงโครงสร้างเรื่องสั้น และวิธีการเขียนเรื่องสั้นกันมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังฝึกเขียนเรื่องสั้น สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องรู้และทำความเข้าใจกับมันเป็นอันดับแรก นั่นก็คือโครงสร้างในการเขียนเรื่องสั้น เพื่อที่จะสามารถกำหนดทิศทางในการเขียนได้อย่างชัดเจนและง่ายดายมากยิ่งขึ้น โครงสร้างหลักของการเขียนเรื่องสั้นนั้นมีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกก็จะเป็นการกำหนด Theme ของเรื่องนะคะ ตรงนี้เราควรจะคิดให้ดีนะคะว่าเราต้องการที่จะสื่ออะไรให้กับผู้อ่านค่ะ สองก็คือการกำหนดตัวละครนะคะ ตัวละครในเรื่องสั้นนั้นไม่ควรที่จะใช้จำนวนเยอะเกินไปนะคะ ไม่งั้นแค่การบรรยายตัวละครก็หมดเวลาไปแล้วค่ะ จากเรื่องสั้นก็จะกลายเป็นนิยายไปนะคะ สามก็คือ Plot โครงเรื่องหรือการดำเนินเรื่องนะคะ ทั้งสามหัวข้อไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเทคนิคของนักเขียนแต่ละคนว่าตอนนั้นคุณมีไอเดียอะไรเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ เมื่อเราฝึกวิธีคิดกันแล้วต่อไปก็เป็นวิธีการฝึกเขียนนะคะ จะขอยกตัวอย่างการฝึกเขียนจากเรื่องสั้นหักมุมของปัดเองนะคะ ลิงก์คลิปเรื่องสั้นเรื่องนี้นะคะ จะฝากไว้ใต้วิดีโอนี้ค่ะ ออกตัวก่อนนะคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปัดแต่งตอนฝึกเขียนเรื่องสั้น ดีไม่ดีก็ขออภัยณที่นี้ด้วย แค่ยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวมาให้เห็นภาพกันค่ะ เรื่องสั้นหักมุม เรื่องศรัทธา เรื่องย่อ ตำหนักร่างทรงแห่งหนึ่ง มีผู้เลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมาก จนมีเหยื่อหลงเชื่อมาแล้วต่อหลายราย จนกระทั่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือ โดยเธอกำลังจะโดนแม่หมอหลอกลวงเงิน แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้น เมื่อองค์เทพลงมาประทับอยู่ในร่างของเธอ เพื่อมาสั่งสอนแม่หมอที่ปลอมมาเป็นตน จนแม่หมอหวาดกลัว ยกเงินในพานครูถวายให้ทั้งหมด ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว เธอเองก็ปลอมเป็นองค์เทพมาหลอกลวงแม่หมอเช่นกัน คราวนี้เราลองมาดูการแตกโครงสร้างหลักของการเขียนเรื่องสั้นจากเรื่องศรัทธานี้นะคะ เรื่องนี้มี Theme ที่เป็นแนวคิดสำคัญหรือแก่นของเรื่องก็คือเหยื่อของความศรัทธา มีตัวละครที่เป็นตัวละครหลักอยู่สองตัวละครก็คือแม่หมอกับผู้หญิงคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ มี Plot หรือโครงเรื่องที่ดำเนินเรื่องไปดังนี้นะคะ หนึ่งก็คือการเปิดเรื่อง เปิดเรื่องนะคะ โดยปัดใช้วิธีการเปิดเรื่องด้วยการร่ายมนต์คาถาอาคม เพื่อบรรยายสถานการณ์ การดำเนินเรื่องต่อไปก็คือ มีผู้คนที่เลื่อมใสศรัทธาเข้ามาเป็นจำนวนมาก ทั้งๆที่แม่หมอมีจุดประสงค์ก็คือ หลอกลวงเงินจากเหยื่อที่หลงเชื่อ มีจุดวิกฤตก็คือผู้หญิงคนนี้ป่วยเข้ามาขอความช่วยเหลือ แม่หมอจึงเรียกร้องเงินจากผู้หญิงคนนี้เป็นค่าครูจำนวนมาก ต่อไปก็นำไปสู่จุดคลี่คลายปม องค์เทพได้ลงมาประทับร่างผู้หญิงคนนี้เพื่อสั่งสอนแม่หมอ จนแม่หมอเจอดีเข้าจนได้ จึงสำนึกผิดยกพานและเงินทองให้เพื่อขอขมา ต่อไปก็เป็นการปิดเรื่องด้วยการหักมุม แท้ที่จริงแล้วผู้หญิงคนนี้วางแผนมาหลอกลวงเงินแม่หมอเช่นกัน โดยตำหนักแห่งนี้กลายเป็นเหยื่อของความศรัทธาไปเสียเอง พอจะเข้าใจถึงวิธีการและเห็นภาพกันบ้างไหมคะ แต่ถ้าจะให้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นก็ลองดูคลิปเรื่องศรัทธาในวิดีโอถัดไปจากเรื่องนี้กันได้นะคะ และท้ายนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้สำนวนภาษา อันนี้เป็นเรื่องของการฝึกฝนนะคะ ยิ่งเราเขียนมากเท่าไหร่ ก็จะเกิดความชำนาญในการใช้ภาษา จนสร้างภาษาที่เป็นอัตลักษณ์ของตนเอง และนี่ก็เป็นตัวอย่างจากประสบการณ์ที่ปัดมีนะคะ หากใครมีคำถาม หรือว่ามีอะไรที่อยากจะให้ปัดทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเขียน แนะนำหรือทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ปัดจะฝากลิงก์กลุ่ม Facebook เส้นทางนักเขียนไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ